คะแนนสำคัญอยู่รอด กางกฏ FIVB จังหวะชี้ชะตา สาวไทย เก็บ1แต้มจากแคนาดา ต้องบอกว่าเป็นจังหวะสำคัญที่ส่งผลต่อการอยู่รอดของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีกต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแท้จริง ก่อนเกมทีมไทยต้องการอย่างน้อย1แต้มเพื่อความอยู่รอดก่อนที่จะเป็นฝ่ายออกนำก่อน 1-0 เซตแต่หลังจากนั้นตกเป็นฝ่ายแพ้ไป2เซตรวดทำให้ตกเป็นฝ่ายตามหลังทำให้ในเซตที่ 4 ถือเป็นเกมชี้ชะตาที่สำคัญมากๆ เพราะหมายถึงความอยู่รอดแต่กลับมีจังหวะปัญหาในแต้มตัดสินเซตเกิดขึ้นหลังจากที่กัญญารัตน์ขุนเมืองยื่นมือข้ามตาข่ายไปบล็อกก่อนได้แต้มทำให้เราตีเสมอ 2-2 เซตแน่นอนงานนี้บรรดาผู้เล่นของแคนาดาได้ทำการประท้วงว่าเป็นการฟาวล์แต่ทางด้านเดนนิสมุสโซผู้ตัดสินชาวอุรุกวัยยืนยันคำเดิมว่าไม่ฟาวล์และให้เป็นแต้มของทางฝั่งทีมไทยซึ่งเรื่องนี้หลายฝ่ายอาจมองว่าสหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB พยายามที่จะให้ความช่วยเหลือทีมไทยเพื่อให้อยู่รอดต่อไปในศึกเนชั่นลีกแต่หากไปดูกติกาอย่างเป็นทางการของ Official Volleyball Rules 2025-2028 ในข้อ 11.1 1 ที่เขียนไว้ว่าในการบล็อกผู้เล่นอาจสัมผัสลูกบอลเกินตาข่ายได้โดยต้องไม่ขัดขวางการเล่นของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้าตี In blocking, a player may touch the ball beyond the net, provided that he she does not interfere with the opponent's play before the latter's attack hit ซึ่งเท่ากับว่าแต้มที่ทีมไทยได้มานั้นเป็นคะแนนที่โปร่งใสและผู้ตัดสินมีการชี้ขาดที่ถูกต้องแล้วตามกฎกติกาที่เขียนเอาไว้ อ่านเพิ่มเติม อยู่ตรงไหน อันดับล่าสุด volleyball หญิงไทย หลังจบศึกเนชั่นลีก 2025 ประกบคู่เรียบร้อย โปรแกรม volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 รอบสุดท้าย ไม่ต้องตกชั้น ตารางคะแนน สาวไทย ศึก volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ อัชราพร กัปตันทีมลูกยางสาวไทยเปิดใจหลังพาทีมอยู่รอดศึก